ไม่มีใครจำได้แน่ชัดว่า ข่าวเด็กหายชิ้นนั้นโผล่ขึ้นมาในหน้าฟีดตอนไหน เพราะมันไม่ใช่ข่าวที่คนจะหยุดดู ไม่ใช่ข่าวที่มีภาพสะเทือนใจ และไม่ใช่ข่าวที่พาดหัวด้วยคำใหญ่โต มันเป็นแค่กล่องข้อความสั้นๆ ยาวไม่ถึงห้าบรรทัด แทรกอยู่ระหว่างข่าวดาราเลิกกัน กับข่าวการเมืองที่ไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว เด็กชายอายุ เก้า ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หายตัวไปจากพื้นที่โรงเรียน เขตชานเมืองกรุงเทพ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตาม ไม่มีชื่อโรงเรียน ไม่มีชื่อเด็ก ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีคำว่าด่วน และไม่มีสำนักข่าวใหญ่เจ้าไหนเอาไปขยายความต่อ สำหรับคนส่วนใหญ่ ข่าวนี้จบลงตรงนั้น แต่สำหรับผม มันเพิ่งเริ่มต้น ผมทำงานอยู่กับสำนักข่าวออนไลน์ขนาดเล็ก เล็กจนไม่มีใครรู้จัก เล็กจนไม่เคยมีนักข่าวภาคสนามมากพอจะลงทุกคดี เราไม่มีหน้าหนังสือพิมพ์ ไม่มีเวลาข่าวไพรม์ไทม์ และไม่มีพื้นที่ให้ข่าวที่ไม่เรียกยอดคลิก สิ่งเดียวที่เรามีคืออิสระ อิสระที่จะเลือกทำข่าวที่ไม่มีใครอยากทำ ผมจำได้ว่าตัวเองอ่านข่าวนั้นซ้ำอยู่สามรอบ ไม่ใช่เพราะมันเขียนซับซ้อน แต่เพราะมันว่างเปล่าเกินไป เด็กหายจากโรงเรียน ในกรุงเทพ ไม่ใช่หมู่บ้านห่างไกล ไม่ใช่ป่าเขา ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงภัย แต่ข่าวกลับเงียบเหมือนเด็กคนนั้นไม่เคยมีตัวตน ผมลองค้นชื่อเด็กจากคำใบ้ในข่าว ไม่มี ลองค้นชื่อโรงเรียนในเขตนั้น ไม่มี ลองไถเว็บข่าวใหญ่ทีละเจ้า ไม่มีแม้แต่การกล่าวถึง มันไม่ใช่การพลาด มันคือการเลือกไม่พูดถึง ผมส่งลิงก์ข่าวให้หัวหน้า เขาอ่าน เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยประโยคที่ไม่มีเครื่องหมายอัศเจรีย์ ไม่มีคำเตือนตรงๆ ถ้าไป ระวังตัวด้วย ผมรู้ดี ในวงการข่าว ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าอย่าไป แต่มันหมายถึง ที่นั่นมีอะไรบางอย่าง โรงเรียนประถมแห่งนั้นตั้งอยู่ในเขตชานเมือง พื้นที่ก้ำกึ่งระหว่างความเจริญกับการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ตึกแถวเก่าเรียงตัวอยู่ไม่ไกลจากคอนโดใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ อีกฝั่งของถนนคือชุมชนแออัดที่ไม่มีป้ายชื่อเป็นทางการ เด็กในโรงเรียนนี้มาจากหลายโลก บางคนมีรถส่วนตัวมาส่ง บางคนเดินเท้าผ่านซอยแคบๆ บางคนเรียนที่นี่เพราะใกล้บ้าน บางคนเรียนที่นี่เพราะไม่มีทางเลือกอื่น ผมไปถึงโรงเรียนในช่วงบ่าย ช่วงเวลาที่เด็กทยอยกลับบ้าน เสียงออดดังขึ้น เด็กหลายสิบคนไหลออกจากประตูโรงเรียนเหมือนสายน้ำ แต่ไม่มีใครพูดถึงเด็กที่หายไป เหมือนเขาไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้น ผู้อำนวยการโรงเรียนต้อนรับผมในห้องทำงานที่สะอาดเกินความจำเป็น กรอบรูปโล่รางวัลเรียงรายบนผนัง ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เหมือนชีวิตที่ไม่เคยมีอะไรผิดพลาด เขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ เลือกใช้คำอย่างระมัดระวัง และตอบทุกคำถามด้วยโครงสร้างเดียวกัน โรงเรียนให้ความร่วมมือเต็มที่ เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการ ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ผมถามถึงรอยฟกช้ำที่มีคนพูดถึง เขาหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆว่า เด็กเล่นกันแรงบ้างเป็นเรื่องปกติครับ คำว่าปกติถูกพูดออกมาอย่างง่ายดาย เหมือนมันไม่เกี่ยวข้องกับเด็กที่หายไป ข่าวลือเริ่มดังขึ้นหลังจากนั้น ไม่ได้ดังในสื่อ แต่ดังในทางเดิน ในห้องพักครู ในร้านขายของหน้าโรงเรียน ชื่อหนึ่งถูกเอ่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก ลูกชายของผู้อำนวยการ เด็กชายชั้นป สาม ที่ใครๆก็รู้ว่าไม่เคยโดนลงโทษจริงจัง ไม่ว่าจะทำอะไร มีคนบอกผมว่า วันก่อนเด็กจะหาย เขาถูกทำร้าย ในโรงเรียน ต่อหน้าคนอื่น แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน เพราะทุกคนรู้ว่าการยืนยันบางอย่างอาจจะแลกมากับอนาคตของตัวเอง บ้านของเด็กที่หายอยู่ไม่ไกล เป็นบ้านหลังเล็ก ผนังเริ่มหลอก เงียบผิดปกติ แม่เด็กนั่งอยู่กับรูปถ่าย พ่อไม่พูดอะไรเลย ผมถามคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เขาไม่อยากมาโรงเรียนใช่ไหมครับ แม่พยักหน้า ไม่มีน้ำตา เหมือนมันไหลออกไปหมดแล้วก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าถ้ามาจะโดนอีก ผมถามเรื่องแจ้งความ เธอหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบคนที่ไม่เหลืออะไรให้หวัง เขาบอกว่าไม่มีหลักฐาน คนสุดท้ายที่ผมพบในวันนั้น คือครูประจำชั้นป สาม เธอเป็นผู้หญิงพูดเบา สีหน้าดูอ่อนล้า เหมือนคนที่ใช้พลังไปกับการพยายามมากเกินไป เธอบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กเงียบ ชอบวาดรูป ไม่ค่อยมีเพื่อน และเคยถูกรายงานเรื่องการรังแก บางครั้งครูก็ช่วยได้แค่นี้จริงๆครับ ตอนนั้นผมเชื่อเธอ เชื่อว่าอย่างน้อย ในระบบที่ทุกคนเลือกเงียบ ยังมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่รู้สึกผิด
หลังจากวันแรกที่ผมออกจากโรงเรียน ผมไม่ได้ข้อมูลใหม่ที่เอาไปเขียนข่าวได้แม้แต่บรรทัดเดียว ทุกอย่างยังอยู่ในสถานะเดิม เด็กยังหาย คดียังไม่คืบ และทุกคนยังพูดประโยคเดิมซ้ำไปมา เหมือนท่องบทที่ตกลงกันไว้แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป คือ ความเงียบ มันไม่ใช่ความเงียบแบบไม่รู้ มันคือความเงียบแบบรู้มากเกินไป ผมเริ่มจากครู ไม่ใช่เพราะเชื่อว่าพวกเขาเป็นคนผิด แต่เพราะโรงเรียนคือที่เดียวที่เด็กคนนั้นใช้เวลามากกว่าที่อื่น ครูคนแรกที่ผมคุยด้วย เป็นครูสอนวิชาสังคม อายุใกล้เกษียณ เธอถอนหายใจก่อนจะพูด เหมือนรู้ว่าคำพูดของตัวเองอาจทำให้ชีวิตลำบากขึ้น เด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กเกเร เธอบอก เขาเป็นเด็กที่คนอื่นเลือกที่จะไม่เห็น เธอเล่าว่าในห้องป สาม มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่ง ลูกคนมีฐานะ ลูกคนมีเส้น ลูกที่ครูบางคนไม่กล้าแตะ และมีเด็กอีกกลุ่มที่นั่งหลังห้อง ไม่ถูกเรียกตอบคำถาม ไม่ถูกเลือกเข้ากิจกรรม และไม่ถูกปกป้องเวลาโดนทำร้าย ครูอีกคนปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ เธอส่ายหัวตั้งแต่ผมยังไม่ทันเปิดปาก แล้วพูดเพียงว่า ฉันมีลูกต้องเลี้ยง นั่นคือเหตุผลที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่ผมได้ยินในวันนั้น ผมขอคุยกับเพื่อนร่วมชั้นของเด็กที่หายไป โรงเรียนจัดให้เป็นกลุ่มเล็กๆ ครูยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่าง เด็กบางคนตอบคำถามเหมือนอ่านจากกระดาษ บางคนไม่กล้าสบตา บางคนหัวเราะตอนพูดถึงเด็กที่หายไป เขาร้องไห้บ่อยครับ เด็กคนหนึ่งพูด แล้วครูก็เลยดุ ผมถามว่าทำไมครูถึงดุ เด็กคนนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า เพราะเขาทำให้ห้องวุ่นวายครับ ไม่มีใครพูดถึงการแกล้ง ไม่มีใครพูดถึงการทำร้าย ไม่มีใครพูดถึงเด็กอีกคนที่ทุกคนรู้ชื่อดี แต่ไม่มีใครอยากเอ่ย ลูกชายของผู้อำนวยการ ชื่อของเขาปรากฏในบทสนทนาเหมือนเงาที่ไม่มีใครชี้ตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น ผมเริ่มได้ยินเรื่องเดิมจากหลายปาก เด็กคนนั้นชอบผลัก ชอบเตะ ชอบสั่งให้คนอื่นทำตาม และไม่เคยโดนลงโทษจริงจัง เหตุผลเดียวคือ เขาไม่ใช่เด็กธรรมดา วันที่เด็กหายไป คือวันถัดจากวันที่เขาถูกทำร้าย ข่าวลือนี้ดังพอๆกับความเงียบ แต่ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้ากล้อง ไม่มีใครกล้าเซ็นชื่อในเอกสาร และไม่มีใครอยากเป็นพยาน ผมกลับไปหาพ่อแม่เด็กอีกครั้ง แม่ดูซูบลงกว่าเดิม เหมือนร่างกายกำลังปรับตัวให้ชินกับความเจ็บปวด เขาเคยกลับมาบ้านพร้อมรอยช้ำ แม่พูด แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร บอกว่าอย่าบอกครู เดี๋ยวมันแย่กว่าเดิม คำว่าแย่กว่าเดิม ฟังดูไม่เหมือนคำพูดของเด็กเก้าขวบ แต่มันคือคำพูดของคนที่เรียนรู้แล้วว่า การขอความช่วยเหลืออาจทำให้เจ็บมากขึ้น ผมพยายามเอาเรื่องนี้ไปถามตำรวจ คำตอบที่ได้ไม่ต่างจากเดิม ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน เด็กอาจหนีออกจากบ้าน อย่าเพิ่งโยงไปถึงใคร น้ำเสียงของพวกเขาไม่ใช่น้ำเสียงของคนไม่รู้ แต่เป็นน้ำเสียงของคนที่ไม่อยากรู้ต่อ ในวันที่ผมเริ่มรู้สึกว่า คดีนี้อาจไม่มีทางไปต่อ ผมกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่ได้ไปหาผู้อำนวยการ ไม่ได้ไปหาครูคนอื่น แต่ไปนั่งในห้องเรียนป สาม ตอนที่ไม่มีเด็กอยู่ ครูประจำชั้นนั่งอยู่ตรงโต๊ะ กำลังจัดสมุด จัดดินสอ ทำสิ่งเล็กๆ ที่ดูเหมือนพยายามรักษาความเป็นปกติ เธอไม่ได้ถามผมว่ามาทำอะไร เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้ว มันยากใช่ไหมคะ เธอพูดเบาๆ เวลาที่คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทำอะไรไม่ได้ ผมไม่ตอบ เพราะนั่นคือความจริงที่ผมไม่อยากยอมรับ เธอเล่าว่าเคยพยายามแยกเด็ก เคยรายงาน เคยเขียนบันทึก แต่ทุกอย่างหยุดอยู่ที่โต๊ะผู้บริหาร บางครั้งนะคะ เธอพูดช้าๆ ระบบมันสอนให้เราเลือกว่าจะปกป้องใคร ในวันนั้น ผมออกจากโรงเรียนโดยเชื่ออย่างเต็มที่ว่า ต้นตอของคดีนี้คืออำนาจ คือชนชั้น และคือการปกปิดของผู้ใหญ่ และครูประจำชั้นป สาม คนนั้น คือคนเดียวที่อยู่ฝั่งเดียวกับเด็กคนนั้น
หลังจากคุยกับครูผู้หญิงคนนั้น ผมกลับออกมาพร้อมความรู้สึกประหลาด เธอไม่ได้โกหก แต่ก็ไม่ได้พูดทั้งหมด คำตอบของเธอเรียบร้อย สุภาพ เหมือนคนที่ผ่านการถูกสอนให้พูดแบบนี้มานาน เด็กคนนี้ไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเขามักโดนเพื่อนแกล้งเสมอ วันต่อมาผมกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง และผมตัดสินใจเริ่มจากคนที่ไม่มีใครสนใจ ภารโรง ชายวัยห้าสิบกว่า ผิวคล้ำ มือหยาบ กำลังกวาดใบไม้แห้งหลังอาคารเรียน ผมไม่ได้บอกว่ามาทำข่าว บอกแค่ว่า ผมเป็นเพื่อนพ่อเด็ก ภารโรงเงยหน้ามอง สายตาเขาเปลี่ยนไปนิดเดียว แต่นิดเดียวที่มากพอ เด็กคนนั้นเหรอ เสียงเขาต่ำ เห็นเดินอยู่แถวหลังโรงเรียนบ่อยๆ มีใครมาหาเขาไหมครับ ผมถาม ภารโรงเงียบไปนาน นานจนเสียงไม้กวาดเสียดพื้นดังเกินไป มีเด็กโตมากับรถ คำว่ารถถูกเน้นเสียงแปลกๆ รถแบบไหน ภารโรงส่ายหัว ผมไม่อยากยุ่ง แล้วเขาก็กวาดใบไม้ต่อ เหมือนการสนทนานั้นไม่เคยเกิดขึ้น
ช่วงเย็น ผมนัดคุยกับนักเรียนในห้องเดียวกับเด็กที่หายไป เด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด บางคนพูดแต่ก็พูดเหมือนท่องจำ จนกระทั่งผมได้คุยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งมุมห้อง ตัวเล็ก สายตาไม่สบใคร เขาชอบโดนแกล้งค่ะ เธอพูดเบามาก ใครแกล้ง เด็กผู้หญิงเงยหน้าขึ้น มองไปรอบห้อง ก่อนกระซิบ ลูกผออคำสองคำ แต่หนักกว่าทั้งบทสัมภาษณ์ ผมไปที่ห้องผู้อำนวยการในวันถัดมา ห้องกว้าง แอร์เย็น ผนังติดรูปถ่ายกับนักการเมืองท้องถิ่น ผออยิ้ม ยิ้มแบบคนที่ชินกับการถูกถาม โรงเรียนเราดูแลเด็กอย่างดีที่สุดครับ เขาพูด เรื่องบูลลี่ไม่มีทางเกิดขึ้น แต่มีเด็กบอกว่า เด็กก็คือเด็ก ผออขัด น้ำเสียงยังสุภาพ แต่สายตาเริ่มแข็ง บางทีจินตนาการมันก็เกินจริง ผมเห็นกรอบรูปบนโต๊ะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งในชุดนักเรียน ยืนข้างผออยิ้มมั่นใจ ผมไม่ต้องถามว่าเด็กคนนั้นคือใคร คืนเดียวกัน ผมได้รับข้อความจากเบอร์ไม่รู้จัก อย่าขุดลึกกว่านี้ มันไม่คุ้ม ไม่มีชื่อ ไม่มีคำขู่ตรงๆ แต่ผมรู้สึกได้ว่า มีคนรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ ผมลองติดต่อสถานีตำรวจท้องที่ คำตอบที่ได้คือ คดีนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ ยังไม่มีข้อมูลให้สื่อ ทั้งที่ผมยังไม่ทันบอกว่าเป็นสื่อ สายตาของตำรวจนายหนึ่ง มองผมเหมือนมองปัญหา คืนนั้นผมกลับไปเปิดโน้ต เรียบเรียงทุกอย่างใหม่ เด็กถูกบูลลี่ ผู้มีอิทธิพลข่าวเงียบ ตำรวจเฉย มันดูเหมือนภาพเดิมๆของสังคมที่เขาเคยทำข่าวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และนั่นแหละที่ทำให้ผมเริ่มท้อ หรือครั้งนี้มันก็จะจบเหมือนทุกครั้ง ผมคิด ก่อนปิดไฟ ผมนึกถึงครูผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอดูไม่ใช่คนโกหก แต่ก็ไม่ใช่คนที่กล้าพอจะพูด
เบาะแสใหม่มาในเช้าวันถัดมา จากครูพละ ผู้ชายร่างใหญ่ เหงื่อออกง่าย พูดน้อยกว่าที่ควรจะเป็น วันก่อนเด็กหาย เขามีรอยฟกช้ำครับ ประโยคเดียว แต่ทำให้ผมหยุดจด ตรงไหนครับ แขน กับแผ่นหลัง ครูพละเม้มปาก เหมือนโดนกระแทก คุณได้รายงานไหมครับ ครูพละหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว รายงานไปก็เงียบครับ ผมขอเข้าดูสมุดพยาบาลโรงเรียน หน้ากระดาษว่างเปล่า ชื่อเด็กคนนั้นไม่มีบันทึกการเข้าใช้ห้องพยาบาล ทั้งที่ครูพละยืนยันว่า เขาพาเด็กไปเอง เอกสารถูกแก้ไข ผมคิด หรือไม่ก็ ไม่เคยถูกเขียนตั้งแต่แรก ช่วงบ่าย ผมไปเจอแม่ของเด็ก ห้องเช่าแคบ พัดลมตัวเดียวหมุนช้าๆ รูปเด็กติดอยู่เต็มผนัง ผู้หญิงคนนั้นพูดเหมือนคนที่พูดเรื่องเดิมมานับร้อยรอบ แต่ไม่มีใครฟัง ลูกฉันบอกว่ามีเด็กขู่ เสียงเธอสั่น บอกว่าอย่าฟ้องครู อย่าบอกใคร รู้ไหมว่าใคร เธอส่ายหัว แต่สายตาไม่กล้าสบ เขาบอกแค่ว่า พ่อเขาใหญ่ ผมนำข้อมูลทั้งหมดไปให้ตำรวจอีกครั้ง คราวนี้ นายตำรวจไม่เชิญเขานั่ง คุณกำลังทำให้คดีซับซ้อน น้ำเสียงแข็ง บางอย่างมันอาจเป็นแค่อุบัติเหตุ เด็กหาย มีการทำร้ายร่างกาย เอกสารถูกลบ นี่เรียกว่าอุบัติเหตุเหรอ นายตำรวจมองผมนิ่ง ก่อนพูดช้าๆ บางเรื่องไม่ใช่หน้าที่สื่อ ประโยคนั้น คือคำขู่ที่สุภาพที่สุด คืนนั้น ผมโพสต์บทความสั้นลงเว็บไซต์ ไม่เอ่ยชื่อใคร ไม่ฟันธง แค่ตั้งคำถาม บทความถูกถอดใน สิบเจ็ด นาที หัวหน้ากองบรรณาธิการโทรมาเอง เรามีปัญหา ผู้สนับสนุนไม่พอใจ นายหยุดก่อนนะ เรื่องนี้เราไม่ไหวจริงๆ คำว่าไม่ไหว มันไม่ได้หมายถึงคดี แต่มันหมายถึงอิทธิพล ผมกดตัดสาย มือสั่นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่คดีที่ผมแพ้ แต่มันคือคดีที่ ไม่มีใครอนุญาตให้ผมชนะ ท่ามกลางความอึดอัดนั้น มีคนเดียวที่ยังคุยกับผม ครูประจำชั้นป สาม เธอถามผมว่า คดีคืบหน้าบ้างไหมคะคำถามธรรมดา แต่ในวันที่ทั้งเมืองเงียบ มันเหมือนเชือกเส้นสุดท้าย เธอฟังผมเล่าทุกอย่าง ไม่ขัด ไม่เร่ง คุณคิดว่าผอ.เกี่ยวไหมคะ เธอถาม ผมถอนหายใจ ผมไม่รู้แล้วว่าใครไม่เกี่ยว ครูผู้หญิงนิ่งไป ก่อนพูดเบาๆ คุณอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ เพื่อความยุติธรรมของเด็กที่น่าสงสาร คืนนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีใครตาม รถคันเดิม จอดซ้ำที่มุมเดิม ไฟถนนกระพริบ ผมเริ่มถามตัวเอง เราควรหยุดไหม และเป็นครั้งแรก ที่คำตอบไม่ชัดเจน วันต่อมาผมมาเฝ้าสังเกตการณ์ที่โรงเรียนจนเย็น แต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติม แดดเย็นของกรุงเทพชานเมือง มันไม่สวย แต่มันซีด เหมือนทุกอย่างถูกล้างสีออกไป ผมเดินออกจากอาคารเรียน มือถือแนบหู ปลายสายคือบรรณาธิการที่เพิ่งวางสายไปเมื่อครู่ หยุดก่อนนะ เรื่องนี้เราไม่ไหวจริงๆ คำว่าไม่ไหว มันไม่ได้หมายถึงคดี แต่มันหมายถึงอิทธิพล ผมกดตัดสาย ยืนเงียบครู่หนึ่ง เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่า ตัวเองไม่มีที่ยืนตรงไหนเลย เสียงสตาร์ทรถดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ติด ผมหันไปตามเสียง เห็นครูประจำชั้นป สาม ยืนอยู่ข้างรถเก๋งสีขาวเก่าๆ ฝากระโปรงเปิด สีหน้าเรียบ แต่แววตาไม่มั่นใจ รถไม่ติดหรอครับ เธอเงยหน้ามอง เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนอยู่ตรงนั้น ค่ะ เรียกช่างแล้ว แต่ไม่มีใครรับ ลมเย็นพันมา กลิ่นฝนลอยอยู่ในอากาศ ผมมองฟ้า เมฆดำกำลังเคลื่อนตัวช้าๆ เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง บ้านคุณไกลไหมครับ ไม่ไกล หลังคลอง เลยตลาดไปนิดเดียว ผมมองถนน มองนาฬิกา มองเธอ เหตุผลทุกอย่าง เรียงตัวเข้าที่โดยไม่ต้องมีใครบังคับ ผมไปส่งก็ได้ครับ เดี๋ยวค่ำกว่านี้มันอันตราย ครูผู้หญิงนิ่งไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ นั้น รบกวนด้วยนะคะ ผมสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น กลบความเงียบที่เริ่มกดทับทุกอย่าง ฝนเม็ดแรกตกลงมา พอดีกับจังหวะที่รถเคลื่อนตัวออกจากโรงเรียน
ฝนไม่ได้ตกหนักทันที
มันเริ่มจากเม็ดเล็กๆ ถนนแคบ ไฟถนนติดติดดับดับ ชุมชนสองข้างทางเงียบเกินกว่าที่ควรจะเป็นในเวลาเย็น ผมขี่รถช้าลง รู้สึกได้ถึงแรงเกาะเบาๆจากมือของเธอที่จับชายเสื้อด้านหลัง ไม่แน่น ไม่แนบ เป็นระยะห่างที่สุภาพ ทางนี้คนไม่ค่อยผ่านใช่ไหมครับ ผมถาม ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ถนนใหญ่ เธอตอบ ที่นี่มันเงียบ บ้านของเธอเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นเก่า สีขาวที่เริ่มเหลือง รั้วเหล็กขึ้นสนิมเล็กน้อย ไฟหน้าบ้านเปิดอยู่ แสงสีเหลืองส้มส่องออกมา ให้ความรู้สึกอบอุ่น ฝนเริ่มตกหนัก หนักจนถนนเริ่มสะท้อนแสงไฟเป็นเงาพริ้วๆ เข้ามาหลบฝนก่อนก็ได้ค่ะ เธอพูด เหมือนพูดกับใครก็ได้ ผมลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะพยักหน้า เพราะไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธ ในบ้านสะอาด สะอาดแบบคนอยู่คนเดียว ทุกอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีของเกินความจำเป็น กลิ่นน้ำยาถูพื้น ผสมกับกลิ่นชาจางๆ เธอส่งผ้าเช็ดตัวให้ เช็ดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไม่สบาย ผมขอบคุณ เช็ดผม รู้สึกได้ถึงความเหนื่อยที่สะสมมาตลอดหลายวัน กำลังไหลออกจากร่างกายช้าๆ ฝนกระหน่ำหลังคา เสียงดังพอจะกลบความคิด ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีเสียงวิทยุ ไม่มีเสียงเพื่อนบ้าน มีเพียงเสียงฝนกับเสียงนาฬิกาแขวนผนังที่เดินช้าผิดปกติ ติ๊ก ติ๊ก ครูสาวยื่นแก้วน้ำอุ่นให้ ผมยิ้มบางๆรับแก้วจากเธอ ผมไม่อยากกลับออกไปตอนนี้ ไม่ใช่เพราะฝน แต่เพราะเขาเหนื่อย เหนื่อยกับคดีที่ไม่ขยับ เหนื่อยกับตำรวจที่เริ่มเลี่ยง เหนื่อยกับสายโทรศัพท์ปริศนาที่โทรมาเงียบๆตอนดึก และเหนื่อยกับความรู้สึกว่า ผมกำลังสู้กับบางอย่างที่มองไม่เห็น ครูสาวนั่งลงตรงข้าม ระยะห่างไม่ไกล ไม่ใกล้เกินไป แสงไฟสีส้มอ่อนจากหลอดเก่าทำให้ใบหน้าของเธอดูนุ่มลง อ่อนโยน คุณยังจะทำข่าวนี้ต่อหรอคะ คำถามนั้นเบา ผมหัวเราะในคอ ไม่รู้จะตอบยังไง ผมไม่รู้แล้วครับ เขาพูดตรงๆ เหมือนทุกอย่างมันถูกปิดไม่หมด ครูสาวพยักหน้า ไม่แปลกใจ เหมือนเคยได้ยินประโยคนี้มาหลายครั้ง บางที เธอพูดช้าๆ บางเรื่อง มันก็อยู่เหนืออำนาจคนธรรมดาอย่างเราค่ะ คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึกปล่อยวางภาระทุกอย่างลงทั้งหมด ความใกล้ชิดเกิดขึ้นแบบไม่ต้องอธิบาย แค่คนสองคนที่ต่างเหนื่อย ต่างโดดเดี่ยว และต่างต้องการใครสักคน ฝนข้างนอกยังตก หนักขึ้น และคืนเดียวนั้น ผมได้นอนค้างที่บ้านครูสาว ผมตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เพราะความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง บ้านทั้งหลังมืด ไฟในห้องนอนปิดสนิท แสงจันทร์ลอดผ่านม่านบางๆ ครูสาวนอนอยู่ข้างๆ หันหลังไป หายใจสม่ำเสมอ ผมค่อยๆลุกขึ้นเพราะรู้สึกกระหายน้ำ พื้นไม้เย็น เย็นเกินไป ทางเดินไปห้องน้ำแคบ ไฟทางเดินไม่เปิด ผมเอื้อมมือไปเปิดไฟห้องน้ำ แสงสีขาววาบวับ และสิ่งแรกที่เขาเห็น ไม่ใช่เงาของตัวเองในกระจก แต่คือ แปรงสีฟันเด็ก สีฟ้า ลายการ์ตูนซีดจาง วางอยู่ในแก้วเดียวกับแปรงผู้ใหญ่ มันไม่ใช่ของใหม่ ขนแปรงบาน เหมือนถูกใช้มานาน หัวใจเขากระตุก ผมบอกตัวเองว่าอาจเป็นของญาติ ของหลาน ของใครสักคน สายตาเขาเริ่มไล่ไปตามห้องน้ำ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก รองเท้าแตะไซส์เด็ก ความเย็นเริ่มไหลขึ้นสันหลัง ผมเดินออกจากห้องน้ำอย่างช้าๆ ไม่เปิดไฟ ในความมืด ผมเห็นประตูอีกบานหนึ่ง บานที่ผมไม่ทันสังเกตมาก่อน มันอยู่สุดทางเดิน มีเพียงลูกหนีบแบบบ้านทั่วไป แค่ประตูไม้เก่า ผมควรหยุด ผมควรกลับไปนอนแสร้งทำเป็นไม่เห็น ไม่รู้ ไม่สงสัย แต่ในหัวผม เสียงของเด็กที่หายไป เสียงของพ่อแม่ที่ร้องไห้ เสียงของบรรณาธิการที่บอกว่าหยุดก่อน ดังขึ้นพร้อมกัน มือผมแตะลูกหนีบ มันไม่ได้ล็อก ประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมกลิ่นบางอย่างที่ไม่ใช่กลิ่นอับ กลิ่นธูป กลิ่นเทียน กลิ่นดินแห้ง ในห้องมืด มีเพียงแสงสลัวจากเทียนที่ยังคุกรุ่น กลางห้องคือปรำพิธี ผืนผ้าขาว คราบแดงจาง ตุ๊กตาเด็ก ของเล่น รองเท้านักเรียน และภาพถ่ายภาพเดียว ติดอยู่เหมือท่าน ภาพเด็กป สาม เด็กที่หายไป หัวใจผมเหมือนถูกบีบ ผมถอยหลังหนึ่งก้าว และในจังหวะนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ใกล้ ใกล้จนเขารู้สึกลมหายใจที่ต้นคอ เสียงที่ผมคุ้นเคย มึงไม่น่าเข้ามาในห้องนี้เลย เสียงเรียบ แสงสลัวจากโคมหลังบ้าน ส่องให้เห็นเงาของเธอยืนอยู่ตรงประตู เธอเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว แต่ก็ดี จะได้ไม่ต้องโกหกกันอีก เธอพึมพำคำที่ผมไม่รู้จัก เทียนไม่ดับ ประตูไม่ปิด ไม่มีเสียงฟ้าผ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากจังหวะการเต้นของหัวใจที่เริ่มไม่เป็นของเขาอีกต่อไป โลกทั้งใบเงียบลง เหมือนถูกดึงออกจากร่าง และในจังหวะนั้นเอง เขากำลังมองลงไป มองเห็นร่างของตัวเอง ยืนแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่า ตัวเองตายไปแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู แผ่ว ใส ไร้เดียงสา พี่ชาย พี่จะมาอยู่เป็นเพื่อนผมใช่ไหมครับ